3 ลำดับขั้นตอนในการตื่นรู้นะคะ เป็น 3 ขั้นที่เกี่ยวกับในเรื่องราวความคิดความรู้สึกและประสบการณ์ในการใช้ชีวิตค่ะ ซึ่งใน 3 ระดับตรงนี้นะคะ มันมีความสัมพันธ์นะคะอย่างเป็นตรีเอกานุภาพที่เรานะคะต้องนำมาใช้ให้เกิดความสอดคล้อง เพื่อให้เกิดนะคะเจอตัวตนที่แท้จริงของเราเสียทีนะคะ การใช้ชีวิตนะคะในการที่เรานะคะมาสวมบทบาทในการที่จะทำหน้าที่การงาน มันก็ไม่ใช่นะคะชีวิตที่แท้จริงของเรา สมมุตินะคะมีอาชีพเป็นคุณครู เราก็ไม่ได้เป็นคุณครูมาตั้งแต่เกิดนึกไหมคะกว่าเราจะมาเป็นคุณครูนะคะเราก็ผ่านในเรื่องราวของการที่จะต้องเรียนหนังสือจนกระทั่งนะคะมามีวุฒิบัตรในการที่จะเป็นครูนะคะแล้วในการเป็นครูก็ไม่ได้เป็นจนในเรื่องราวของนะคะ จนวันสุดท้าย เพราะในหลักการของการเป็นการสอนนะคะก็อยู่ในเรื่องราวของเกณฑ์อายุ 60 ปี หลังจากนั้นอาจจะเป็นครูพิเศษนะคะในเรื่องราวของนะคะอาชีพครู นั่นก็ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเราอีก นี่คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ขั้นตอนในการที่จะทำให้ชีวิตเราตื่นรู้นะคะเพื่อจะรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงที่อยู่ในตัวเราคือจิตใต้สำนึกน่ะนะคะต้องการให้นะคะขยายในเรื่องราวแผ่คุณงามความดี เพื่อที่จะปรากฏเด่นชัดว่าเราคือใครสภาพของนะคะความเมตตาหรือสภาพของการที่จะต้องแผ่ขยายคุณงามความดีอย่างต่อเนื่องเพื่อไปเป็นหนึ่งเดียวกับความเป็นธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่นะคะไม่มีความลังเลสงสัยหรือไม่กังขาประสบการณ์ตรงนี้เราจะต้องนะคะมีการตื่นรู้นึกออกไหมคะดังนั้นถ้าเราไม่เข้าเจาะนะคะในความเป็นจริงสักทีเราก็เท่ากับหลอกตัวเองนะคะชีวิตของความเป็นรูปธรรมกายภาพก็ไม่แตกต่างกับชีวิตที่เราจะต้องมีอวตารในนะคะ Facebook หรือในเกมต่างๆเร็วๆนี้ อีกหน่อยเนี่ยเราก็จะเป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลังอวตารของตัวเราที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ และในขณะปัจจุบันที่เราใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะในมิติของชีวิตเราก็จะเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่ชักใยในเรื่องราวของนะคะชีวิตเราอยู่ด้วย เพราะพลังงานธรรมชาติตอนนี้นะคะไม่ว่าเราจะดูหนังไซไฟอะไรต่างๆ เมื่อนะคะมีในเรื่องราวของความเข้าใจในมิติของชีวิตนะคะที่มีหลากหลายและมีจิตวิญญาณที่นะคะเขาเรียกว่า ของตนเองที่เหนือกว่าตนเองนะคะที่มีพละกำลังความสามารถมากกว่าเรา เพราะเราอยู่ในกายภาพเนี่ยมันเป็นการห่อหุ้มนะคะห่อหุ้มดวงจิตของเราเพื่อให้อยู่ใน ภาคนะคะพื้นดินของโลกมนุษย์ตรงนี้ได้ เพื่อทำภารกิจบางประการ ในขณะที่จิตเหนือสำนึกของเราไม่สามารถทำได้ เพราะไม่มีรูปธรรมกายภาพ นะคะการเชื่อมโยงต่อในเรื่องราวของมิติต่างๆนะคะถ้าเกิดได้ดูหนังเรื่องเลยนะซือเจ๊ทะลุมัลติเวิร์สมันก็จะสามารถที่มองเห็นภาพว่าชีวิตเรามีหลากหลายมิติมาก ขึ้นอยู่กับการเลือกของเราว่าเราจะเล่นภาคไหนหรือมิติไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นมิติไหนก็ตามเนี่ยชีวิตมันสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยนะคะมันเป็นจุดที่มีโครงสร้างมีบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์เหมือนโรงหนังโรงใหญ่ๆที่มีจัดฉากคนแสดงอะไรต่างๆหนังเรื่องนี้ก็น่าสนใจมากนะคะดังนั้นสิ่งทั้งหมดทั้งมวล ในการที่เราจะต้องตื่นรู้เนี่ยนะคะมันมีการตีความหมายเยอะแยะมากมายนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของการที่ จะทำให้เราเข้าสู่สภาวะความสุขที่แท้จริงของเรานะคะความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งของเราที่มีเพราะพลังงานทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะกับโลกมนุษย์เนี่ยมีพลังงานเหลือเฟือมากมายไว้ให้เรานะคะ เอาไปสร้างในเรื่องราวที่เราปรารถนานะคะดังนั้นมันจึงเป็นที่ จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พวกเราปลดล็อกในเรื่องราวกรอบของความคิดที่นะคะมักจะให้คำนิยามว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นเรื่องราวความขาดแคลนซึ่งมันตรงกันข้ามกับความเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับทุกชีวิตไว้ใช้นั่นเองค่ะ